คลิปสุดท้ายนะครับสำหรับการใช้มูลค่ากรมธรรม์คลิปนี้ผมจะพูดถึงการใช้มูลค่าขยายเวลา คำว่าการใช้มูลค่าขยายเวลาเนี่ย ผู้เอาประกันเขาหยุดการชำระเบี้ย และเขาต้องการให้คุ้มครองต่อเท่าทุนประกันภัยเดิม ยกตัวอย่างเช่น ทำทุนประกันมา หนึ่งแสน บาท แต่เขาบอกว่าเขาส่งมาสองปี เขาจะไม่ส่งต่อแล้วนะ เขาจะหยุดแล้วนะ คุ้มครองผมต่อ หนึ่งแสน บาทด้วย นะครับ ดังนั้น เขาจ่ายเบี้ยมาสองปี นะครับ แต่เขาหยุดการชำระเบี้ยและใช้มูลค่าขยายเวลาในปีที่สอง นะครับ จากตารางนะครับ ความคุ้มครองจะเป็น แปด ปีกับ สามร้อยยี่สิบเจ็ด วัน หมายความว่าหากเขาเสียชีวิตในเวลา แปด ปี สามร้อยยี่สิบเจ็ด วัน บริษัทประกันจะจ่ายทุนประกันให้เต็มแสน เกินไปกว่านั้นจะเหลือศูนย์นะครับ แต่มาดูตัวอย่างปีที่สี่ เขาบอกว่าเขาใช้มูลค่าเมื่อปีที่สี่ อ่ะแบบนี้เขาบอกว่าเขาจะคุ้มครองต่อไปอีก ยี่สิบเอ็ด ปี นะครับ ปีที่สี่ จะคุ้มครองต่อ ยี่สิบเอ็ด ปี นะครับ และเมื่อครบกำหนดมีเงินคืนให้ด้วย ตัวนี้หมายความว่าไง ก็คุ้มครองต่อ หนึ่งแสน แต่ถ้าเมื่อครบกำหนด ก็คำนวณอย่างนี้นะครับ ทุน หนึ่งแสน ครบกำหนดมีเงินคืน หนึ่งหกหก ต่อ หนึ่งพัน สูตรก็คือตั้ง หนึ่งแสน คูณ หนึ่งหกหก หาร หนึ่งพัน นั่นคือคำตอบ หมายความว่าหากเสียชีวิตระหว่างทางนะครับ ก็จะจ่ายให้แสนหนึ่ง แต่ถ้าอยู่ครบก็จะตั้ง หนึ่งแสน ไว้ คูณด้วย หนึ่งหกหก หาร หนึ่งพัน นี่คือคำตอบ เมื่อตอนครบปี ยี่สิบห้า เขาจะคืนให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น หกพันหกร้อย บาท เพราะสัญญานี้ตัวอย่างเป็นแบบ ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้า นะครับ ประเด็นสิ่งที่ท่านต้องจดจำก็คือกรณีที่ดูข้างหลังมันไม่มีอะไรเลยแบบนี้ นี่คือสูตรที่มันถูกต้อง ถ้าเป็นประกันตลอดชีพจะเป็นแบบนี้ข้างหลังจะไม่มีอะไรเลย คำนิยามง่ายๆ คุ้มครองต่อเท่าทุนประกันภัยเดิม นะครับ ตายก็จ่ายเท่าทุนประกันภัยเดิม แต่เขาจะกำหนดเวลาชัดเจนนะว่า คุ้มครองต่ออีกแปดปีนะ สามร้อยยี่สิบเจ็ด วันนะ เกินกว่านั้นเหลือศูนย์เนี่ยคือคำนิยามที่ถูกต้องและต้องจดจำนะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ย ส่วนข้างหลังที่มีเกินมาแบบนี้ มักจะเป็นแบบสะสมทรัพย์ แต่ถ้าเป็นประกันที่เป็น standard ตัวตลอดชีพ ข้างหลังมักจะเป็นศูนย์แบบนี้นะครับ นั่นคือสูตรที่ต้องจดจำเอาไปใช้ได้ตลอดไปนะครับ